สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้จะมาสอนวิธีเปลี่ยนสกินปีกโดยที่เรายังใส่ปีกกันอยู่ค่ะ ถ้าเรายังไม่เคยใส่สกินเลยเนี่ย เป็นปีกดั้งเดิมมาแต่แรกอยู่แล้วเนี่ย จะใส่สกินเนี่ยก็แค่กดดับเบิลคลิกที่สกินนะคะ ก็จะมีทั้งสกินและเอฟเฟกต์มาให้ เอฟเฟกต์ก็คือบัฟนั่นเอง เดี๋ยวขั้นตอนแรกจะลองให้ดูก่อนว่าเป็นแบบไหน แต่ยังไม่ได้กดใส่ปีกเลยนะ ปีกที่เราจะนำมาใช้ในวันนี้นะ ก็จะเป็น Onyx Wing หรือว่าปีกกรดำค่ะ วิธีใช้งานกดดับเบิลคลิกที่ปีกได้เลย หัวข้อแรกเนี่ยเขาจะถามค่ะว่าเราอะต้องการที่จะเปลี่ยนสกินกับบัฟใช่ไหมนะคือเปลี่ยนทั้งสองอย่างนะ ถ้าใช่ก็กด confirm ถ้าไม่ใช่ก็กด cancel ค่ะ ถัดมาหัวข้อที่สองค่ะ ก็คือเราเนี่ยจะเอาแค่เฉพาะเอฟเฟกต์หรือว่าบัฟใช่ไหม ถ้าใช่ก็ confirm ค่ะ แต่ว่าถ้าไม่ใช่ก็ cancel มาที่หัวข้อสุดท้ายค่ะ หัวข้อที่สามเขาก็จะถามนะคะว่าเราเนี่ยต้องการที่จะเปลี่ยนแค่สกินใช่ไหม ถ้าเราจะเอาแค่สกินเนี่ยก็กด confirm มาเลย แต่ว่าถ้าเราเนี่ยเกิดรู้สึกว่าเปลี่ยนใจหรือว่ายังไม่อยากใช้ปีกนี้นะคะ ก็กด cancel ออกมาค่ะ รอบนี้ก็จะเป็นของจริงแล้วนะ จะกดใช้ปีกค่ะ เอาแค่บัฟอย่างเดียวพอ ดับเบิลคลิกที่ปีกนะคะ เจอคำถามแรกก็กด cancel มาเลย ถัดมาค่ะ เป็นคำถามที่สอง ก็จะถามว่าเอาแค่บัฟใช่หรือเปล่า กด confirm ได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้นะ บัฟก็จะถูกเปลี่ยนค่ะ โดยที่สกินของเราเนี่ยยังเป็น Arc Day อยู่นะคะ อ่ะ ดูตรงบัฟนะคะ ตอนนี้กลายเป็น Onyx Wing เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหม ส่วนใครที่ยังเป็นปีกเดิมๆอยู่ ยังไม่เคยใส่สกินเลย อยากได้แค่เฉพาะบัฟไม่เอาสกินก็สามารถทำได้เช่นกัน หรือใครที่มีสกินกับบัฟอยู่แล้ว อยากเปลี่ยนแค่สกิน แนะนำว่าให้ซื้อเฉพาะสกินอย่างเดียว ไม่ควรทำวิธีนี้ นอกจากปีกจะเหลือเยอะจริงๆถึงค่อยทำ เพราะว่าเสียดายบัฟ และอีกอย่างปีกราคาค่อนข้างสูงเลย สกินสามารถซื้อได้ในมอมีหลายแบบเลยสวยๆทั้งนั้นนะคะ หรือจะเอาแบบดั้งเดิมที่เหมือนคนบวกปีกแล้วไม่ใส่สกินก็มีขายนะ สุดท้ายแถมค่ะ วิธีในการดูปีกว่าอันไหนปีกจริงอันไหนเป็นแค่สกิน ให้สังเกตคำว่า appearance only คำนี้แหละจะเป็นแค่สกินเฉยๆค่ะ ก่อนจากกันไปกดใช้อะไรก็แล้วแต่มีสติและอย่าลืมอ่านทุกครั้งก่อนกด confirm สวัสดีค่ะ